ปปช.เฮ คลังเตรียมแจกกลุ่มเปราะบางเพิ่มอีก 1,000 บาท กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พบกับกระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตร พบกันวันนี้กระผมมีข่าวดีๆมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวชาวเกษตรด้วยนะครับ มาติดตามรับชมและรับฟังข่าวกันเลยครับปปช.เฮ คลังเตรียมแจกกลุ่มเปราะบางเพิ่มอีก 1,000 บาท นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยภายหลังประชุมคณะกรรมการ10 ปลัดกระทรวงว่าที่ประชุมได้พิจารณาการช่วยเหลือกลุ่มตกหล่น ที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเพิ่มเติม โดยให้กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์พม.กลับไปทำแนวทางช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเพิ่มเติม จากเดิมที่เคยเสนอใช้เงินเข้ามา 39,000 ล้านบาท สำหรับช่วยเหลือกลุ่มผู้พิการเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและคนไร้บ้านรวม 13 ล้านคน ทั้งนี้ขอให้ขยายไปกลุ่มประชาชนพื้นที่ห่างไกล คนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต ให้ได้รับความ เยียวยาด้วย ซึ่งอาจใช้งบมากกว่าเดิม แต่ไม่รวมนักศึกษาจบใหม่แม่ค้าออนไลน์ข้าราชการบำนาญ คนว่างงานอยู่เดิมเพราะมองว่าไม่ได้รับผลกระทบดังกล่าวด้วย นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้ขอให้ช่วยเหลือกลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรม เช่นอาชีพนักแสดงพื้นบ้านศิลปวัฒนธรรมที่ตกงาน กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาขอให้ช่วยเหลือบุคลากรด้านนักกีฬา การเพิ่มเติมซอฟต์โลน ช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยว โดยให้หน่วยงานทำการบ้านนำมาเสนอใหม่ในกลางเดือนนี้ โดยจะใช้พรก.เงินกู้1 ล้านล้านบาท ช่วยเหลือทั้งหมด จากนั้นจะเสนอคณะกรรมการการกองการใช้เงินกู้ และครม.พิจารณาต่อไป รายงานข่าวแจ้งเพิ่มเติมว่าในเบื้องต้นพม.จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่ม คนเปราะบางแน่นอนแล้ว 13 ล้านคน โดยแจกเงินให้คนพิการผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ปี เพิ่มอีกคนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนเช่นเดิม ได้รับเบี้ยผู้พิการ 1,000 บาทก็จะเพิ่มเป็นเดือนละ 2,000 บาท และผู้สูงอายุจะได้เพิ่มจากเดิมอีกคนละ 1,000 บาท ส่วนคนไร้บ้านจะไม่แจกเป็นเงิน แต่จะช่วยหาที่พักอาศัยและอาหารการกินแทน ส่วนอาชีพนาฏศิลป์และนักกีฬา จะพิจารณาดูว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ แต่ถ้าไม่ได้จะมีการจัดหามาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมต่อไป ครับนี่ก็เป็นข่าวดีๆสำหรับพ่อแม่พี่น้อง ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวนำมาแจ้งให้ได้รับชมและรับฟังกันครับ ถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวทำผิดพลาดประการใด ก็กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านโชคดี สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ